ถามหน่อยว่าทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ความคิดตอนแรกเลยเพราะอะไรลูก
ทำได้หลายอย่างครับ เป็นไกด์ได้ ทำงานในครัวได้ครับ แล้วก็ทำงานโรงแรมได้ครับ
แสดงว่าศึกษามาก่อนแล้วว่าสาขานี้ทำงานอะไรได้บ้างที่นี่พอมาเรียนแล้วรู้สึกตอบโจทย์ไหมระหว่าง balance ระหว่างการเรียนแล้วก็กีฬาอืม
อาจารย์คอยช่วย support อะไรพวกนี้ครับ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้ครับเป็นกันเองครับที่นี่
อืม อืมคือสบายคอยช่วยเราใช่ไหมเราสามารถไปแข่งก็สามารถตามตามงานได้ตามตามเรียนได้ใช่ไหมครับซึ่งเกรดออกมาก็สวยไหม
ครับผม ใช่ ทำงานได้ ก็สาม
นี่ครับเอฟเฟกต์ขึ้นเลยนะว้าวเลยนะที่นี่ balance ดีไหมครับระหว่างการเรียนแล้วก็กีฬา
Balance ดีครับอาจารย์เข้าใจครับว่าเราเป็นนักกีฬาด้วย
อืม อืม
เขาก็เลยแบบคอยช่วยคอย support เราอยู่ข้างหลังครับ
อืม
อยู่ตลอด
แสดงว่าอาจารย์นี่สำคัญมากเนาะ
ใช่
นะครับในการ support เรานะครับถ้าเกิดไม่มีอาจารย์ช่วยนี่ก็เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยอยู่เนาะเพราะว่าจริงเตะบอลก็เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วซ้อมก็หนักแล้วเนาะเรียนด้วยมันต้องมีอะไรที่ balance คอยช่วยเหลือกันนะครับตุลล่ะ
ก็เวลาไปแข่งอะไรเงี้ยครับอาจารย์เขาก็จะช่วยตามงานไว้ให้ครับ
อืมอืม
เราเวลาเรากลับมาจากการแข่งขันที่จะไปทัวร์นาเมนต์เป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยพอเรากลับมาแล้วก็ทำงานที่อาจารย์เขาตามมาให้ครับ
พี่แฮนว่าคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นการคือมีทั้งโอกาสทางการเรียนนะครับและมีโอกาสทางการเล่นกีฬาเนาะที่นี่ก็สามารถตอบโจทย์ของน้องๆทั้งสาม
ใช่ ใช่ครับ
สามคนได้นี่ขึ้นปีสามแล้วใช่ไหมครับก็เหลืออีกอีกสองปีตอนนี้วางตัวเองไว้ยังไงอ่าทั้งการเรียนแล้วก็การเล่นกีฬาตอนนี้
ใช่ครับ ถ้ากีฬาผมก็อยากจะติดลีกครับถ้าไปไม่ถึงก็เอาที่เราเรียนมาครับเราเอาไปประกอบอาชีพได้ครับ
เรื่องการเรียนผมก็เอาพวกที่เรียนมาไปใช้แบบธุรกิจที่บ้านครับต่อยอด
อืม ได้ใช้แน่นอนใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ตามผ่านที่สองก็ติดลีก
ครับผม
ก็ในด้านกีฬาก็อยากไปให้สุดครับอยากอยากติดทีมชาติสักครั้ง
อืม อืมอืม
ถ้าไปไม่ถึงก็จะเอาในด้านการเรียนไปประกอบอาชีพในอนาคต
ลองบอกความประทับใจดิในการเรียนที่มอคริสเตียนเนาะนะครับว่าเราประทับใจอะไรบอกน้องๆที่แบบเอ๊ยยังลังเลอยู่เป็นนักกีฬาเหมือนเราเนี่ยอยากเตะบอลด้วยอยากเรียนด้วยหรือว่าอยากมาเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ศาสตร์สายสาขาเนี่ยนะครับจะบอกอะไรน้องๆอืม
ยินดีต้อนรับครับถ้าจะเข้ามา
เออ
เพราะว่าอาจารย์ที่นี่ใจดีครับเพราะเขาคอยช่วยเหลือเราทุกอย่างครับ
อืม
ครูที่นี่น่ารักกับทุกคนครับถ้าเป็นด้านกีฬาก็เราสามารถต่อยอดไปสู่ระดับลีกได้ครับ
ฝากถึงน้องๆครับที่อยากเดินตามความฝันไม่อยากทิ้งการเรียนก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างครับสามารถเรียนควบคู่ไปได้ครับต้องมาแข่งขันกันดูครับว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ได้ลงเล่นครับ
ถูกต้องเนาะนะครับสุดท้ายไงก็ต้องแข่งขันกันเอาความสามารถมาพิสูจน์นะครับทั้งสามคนก็พิสูจน์แล้วว่าเรียนกับเล่นไปด้วยกันได้ใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ทำให้มันสบายขึ้นมันคล่องขึ้นใช่ไหมโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสามคนมากนะครับ